สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเทอร์เน็ตนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวนะครับว่าพลจัตวาโมฮัมเหม็ดเรซานักดีหนึ่งในผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านได้ออกมาเตือนไปยังสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลนะครับว่าหากไม่หยุดปฏิบัติการโจมตีกาซาอิหร่านนั้นจะปิดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนช่องแคบยิบรอลตาร์และเส้นทางการเดินเรืออื่นๆเพิ่มอีกนอกเหนือจากทะเลแดงอย่างไรก็ตามนักดีนั้นไม่ได้ชี้แจงในรายละเอียดนะครับว่าจะปิดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและช่องแคบยิบรอลตาร์ซึ่งคั่นกลางระหว่างสเปนและทวีปแอฟริกาได้อย่างไร สหรัฐกล่าวหาอิหร่านอยู่เบื้องหลังกลุ่มฮูตีในการโจมตีเรือขนส่งสินค้าในทะเลแดงจนทำให้สินค้าสำคัญจำนวนมากต้องเปลี่ยนเส้นทางอ้อมไปแหลมกูดโฮปและคาดว่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและราคาน้ำมันโลกในเร็วๆนี้ อิหร่านนั้นไม่ได้อยู่ติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนหรือมีเส้นทางเชื่อมโยงโดยตรงแต่กองทัพอิหร่านพูดเป็นนัยยะสำคัญว่าจะมีกลุ่มติดอาวุธกลุ่มอื่นๆมาจัดการช่วยปิดทั้งนี้กลุ่มติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านอยู่ติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็มีกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนและกลุ่มติดอาวุธในซีเรียซึ่งล่าสุดนั้นทางด้านทีวีของอิสราเอลก็รายงานว่าเรือพาณิชย์สัญชาติไลบีเรียที่กำลังขนส่งเคมีภัณฑ์ไปยังอิสราเอลถูกโดรนโจมตีขณะแล่นผ่านนอกชายฝั่งอินเดียเมื่อวานนี้ซึ่งอิสราเอลนั้นเชื่อว่าเป็นโดรนที่ถูกส่งมาจากอิหร่านโดยตรงแต่ยังไม่มีการยืนยันเหตุการณ์ดังกล่าวในขณะที่อิสราเอลนั้นก็ได้เปิดฉากโจมตีทางอากาศถล่มหลายพื้นที่ทั่วฉนวนกาซาหลังจากที่คณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาตินั้นมีมตินะครับเรื่องให้มีการเพิ่มการช่วยเหลือเข้าสู่ฉนวนกาซามากขึ้นแต่ไม่ได้ระบุถึงให้มีการหยุดยิงโดยทันทีนะครับซึ่งประเด็นนี้เองนะครับก็เลยทำให้ทางด้านอิหร่านนั้นไม่พอใจนะครับที่อิสราเอลนั้นยังคงที่จะเดินหน้าดำเนินการโจมตีฉนวนกาซานะครับอิหร่านก็เลยออกมาขู่ในเรื่องของการที่จะปิดช่องแคบยิบรอลตาร์รวมถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนอกจากนี้เองคุณผู้ชมครับสิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งความเคลื่อนไหวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอิหร่านก็ได้ออกมาพูดถึงบรรยากาศความตึงเครียดที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ภายในทะเลแดงเช่นเดียวกันก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกานั้นก็บอกนะครับว่าฝั่งของอิหร่านนั้นเป็นผู้ดำเนินการสนับสนุนกลุ่มฮูตีให้โจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงล่าสุดออสเซนเอเมียอับดุลลาเฮียนก็บอกว่าแม้รัฐบาลสหรัฐกับรัฐบาลของอิหร่านไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกันแต่สหรัฐเคยประสานงานโดยตรงมายังอิหร่านขอให้ห้ามปรามกลุ่มฮูตีไม่ให้โจมตีสิ่งที่เป็นผลประโยชน์ของสหรัฐและอิสราเอลในตะวันออกกลางซึ่งอิหร่านตอบกลับไปว่าไม่เคยสนับสนุนกลุ่มฮูตีให้ดำเนินการแบบนี้จึงไม่อยู่ในสถานะที่ไปสั่งห้ามได้ ด้านกองกำลังฮูตีนั้นก็ออกแถลงการว่าจะเป็นบัตรการในช่องแคบบับอัลมันดับที่อยู่ทางใต้สุดของทะเลแดงและเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินเรือสายสำคัญเชื่อมระหว่างทวีปยุโรปกับทวีปเอเชียต่อไปต่อให้สหรัฐรวบรวมสมัครพรรคพวกจากทั่วโลกเพื่อหยุดยั้งพวกเขาก็ไม่สนใจนะครับนั่นคือความเคลื่อนไหวที่กำลังเกิดขึ้นในขณะที่ทางด้านสหรัฐอเมริกานั้นก็พยายามที่จะก่อตั้งกองกำลังพันธมิตรนะครับเพื่อที่จะดำเนินการจัดการกับฮูตีแต่ฮูตีนั้นก็ประกาศกร้าวว่าถ้าสหรัฐอเมริกาโจมตีแผ่นดินใหญ่ของเยเมนเมื่อไหร่ฮูตีเองนั้นก็จะจมเรือรบของสหรัฐลงกลางทะเลแดงเช่นเดียวกันนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจกับความขัดแย้งซึ่งหลายฝ่ายนั้นหวั่นวิตกนะครับว่ามันจะนำพาไปสู่สงครามที่บานปลายในภูมิภาคแห่งนี้ครับ